เห็นอยู่บ่พี่น้องปลาใหญ่เด้อนี่ ยังบ่ขึ้นอยู่ มาปะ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 อย่าปะอย่าปะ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 อยู่ตาม ว้า โอ้ ว้า ไข่นะเต็มท้องอยู่เลย ไข่ป่า กินไข่มันก็พอแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเช้า เมื่อคืนนี้นะฝนตกแน่เลยฝนเช้าหยุดตก เฮาออกไปการก็บ่ได้ และมื้อนี้เฮาสิมาลัดเช้าอีกเด้ เมื่อยขึ้นภูอีหลี ยังบ่ได้ พอแต่กระหอกสองตัว ยิงกระหอกแล้ว ต้นไม้เปื่อยพุ่นมันอยู่เทิงๆ แล้วก็ตกปุ๊บมันขึ้นทางเทิงๆเลยนี่ เออ หาเก็บกระหอกก่อน กระหอกก็ตัวใหญ่ดิ ตกแล้วตกแล้ว เซลนกลายเลยเสียงนกนะ อืมไปใส่แล้ว โอ้โหนี่ เห็นแล้ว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  มันมันอยู่ โอ้โธ่พลึกลีใหญ่พี่น้องเอ้ย สมใจแล้วได้กระหอกตัวหนึ่ง คิดนำบ่ได้ ไปนะตั้งแต่เช้าพุ่น แล้วเมื่อคืนนี้ปอโถ่ไปนะจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยมือบ่มาน ไปตั้งแต่เก้าโมงจนมาฮอดสิบสองโมงบ่ได้พอจักโตเลย ผลึกใหญ่อีหลีหำบักใหญ่หำบักใหญ่ คือคิดว่าก็ฮอกหมอแต่มันไปแฮงอีหลีทั้งถึง แต่เช้าๆ ทั้งลุ่มน่ะก็พออยู่เด้ พอซองโต บ่ทันได้ยิงมันซ้ำ ไปต่อบ่ได้แล้วต้องไปยามมอง มองใส่ปะจังหน่อยมีคนลักมองหรือว่าลักป่า โอ้โธ่บ่เห็นน้องหมามันมานำอีหลี <laughs> เก่งอีหลีไปหาเจ้าของจนพออยู่ ผลึกอีหลีน้องหมานี่ชุมพอดอกบ่ได้พอซับ <laughs> ก็หอกมึงที่ให้น้องดาเพิ่นแกง แซ่บบ่แซ่บก็ต้องให้น้องสาวแกงและส่วนเฮายังสิไป ยามมองต่อ ถ้าได้ปลาจังหน่อยมีแต่ปีเหงาพี่น้อง ปิ้งก็แซ่บต้มก็แซ่บหรือว่าแกง อังมาตะโก
ตะโก
ตะโก ว่าพิมพ์เพิ่นว่าแกง แกง แกงก็แซ่บอยู่เด้พอมีเหือมีแห้งนะกินแกง ปิ้งบ่สำนักปานใดแต่ประเภทแกง มียอด ยอดชานยอดคอนแคนใส่นำกันแซ่บดอก เพราะว่าเราอยู่ป่ามันเมื่อยๆรู้สึกเมื่อยๆแต่ละคน ก็คือแบบนี้แหละบ่พิมพ์บ่สบายให้กินยาก็บ่กินซ้ำ <laughs> และบางทีจะมาฮอดเดือนจะได้ซักยาอีกบัดนี้ บ่ได้แล้วเป็นบ่าวแล้วบ่ได้กินยา ยังทาบาวไปยามเม็ดแล้วจังหน่อยเฮาสิไปยามมองอีก ไปไปไปพยายามมองต่อเฮานั่นได้มานอยู่บ่ บ่ได้ บ่ถึกซ้ำ ช่วงนี้นะใส่เบ็ดปรากฏบ่ได้พี่น้องเอ้ยน้ำมันลงลงตลอดลงตลอดก็ปล่อยน้ำปล่อยน้ำเขื่อน แล้วก็ใส่เบ็ดใส่มองก็บ่ได้ เดือนเดือนสี่เดือนห้าเดือนหก เห็นอยู่บ่พี่น้องปลาใหญ่เด้อนี่ ยังบ่ขึ้นอยู่ โอ้โธ่ เฮ็ดอะไรมันให้มันขึ้นก่อน เบิ่งเบิ่งสิลงมุดก่อน ม่วงกาลดิ
โอ้ย
ถ่ายถ่ายปลา สิลง ลงมุดปลาพี่น้องเอ้ยปลาบักใหญ่เลย เด้อ ยมนอนชายกิจุตามยังไง มาปะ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 อย่าปะอย่าปะ ปะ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  จุตามใจเลย ยมยมยมกูยมชายlagiไปยมชายกันหน่อย อย่าปัดในกล่องเลย เออจับไป กูกูเจ้าอีก โอ้ โอ้ ปลายังขึ้นอยู่ โอ้ ยังใช้เป่าไม่ได้อยู่ปลากันโอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้โอ้น้ำหนักเลย โอ้โหตายแล้ว โทษ โอ้ตายตาย โอ้ ปลายังขึ้นอยู่ เอ้ย โอ้ น้ำหนักน้ำหนักพี่น้องเอ้ย เฮ้ย มองจนจะขาดอยู่ เฮ้ย เออสิจั่วสิจ้าเด้อสิจั่ว ว้าวเป่านี่ ลึกเลยเป่าน้ำเป่าน้อยซะ เออ ท่าท่า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ น่าตาลาบุ
สามตัวเหรอ
ตา เออตายตายตาย เออ
กัดในหรือวนนอนหน่อยอะพี่
เบิ่งเดินระบายบ่ ว้า โอ้ ว้า เอาจนได้เอาจนได้ โอ้โอ้ยเกือบห้ามแตกพี่น้องเอ้ยปลาใหญ่เลย โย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 โอ้ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้เอาจนได้ โอ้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  โอ้โห ใหญ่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  นี่ เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มา มาครับ สะใจเลยพี่น้องเอ้ยได้ปลาบักใหญ่เลยนี่ <laughs> ยามมองสองด่างกะมานอยู่ได้ตัวหนึ่งแล้วยังด่างหนึ่งอีกสิยามต่อได้หรือบ่ได้คืนนี้ยามก็บ่ได้ซ้ำมองตัวนี้ยามตอนเช้ากับตอนกลางคืนก็บ่มานจักโตเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซ้ำมองใครแน่ได้ปลาตัวใหญ่ถึกมองมองใหญ่โอ้มานอยู่ได้นี่ <laughs> มาแล้วมาแล้วปลาชะกางโอ้เมื่อคืนนี่ตัวตัวเดียวก็บ่ได้ซ้ำบ่สิกินถึกตอนเช้าอยู่เด้อถึกเด้อถึกแล้วถึกแล้วนี่มานแล้วแล้วมานแล้วนี่พี่น้อง <laughs> มานอยู่เด้อมานอยู่เด้อมานตอนเช้าปลาแกงเรียบร้อยปลาเคิงปลาเคิงปลาเคิงทุกมองอยู่นี่ <laughs> ห่างเอ้ยอันตรายได้ห่างมันแดงๆปลากดคลั่งปลากดคลั่งนี่พี่น้องห่างมันแดงๆเด้อนี่นี่ของแท้ของแท้ใครได้ได้ตัวน้อย <laughs> คันได้ตัวใหญ่นะคักอยู่โอ้ยปลาตัวนี้นะค่อยยานนะลีได้ครับถึกเงียงมันอู้อันตรายลีปลากดคลั่งปลากดคลั่งลูกปลาเข็งลูกมันนี่กันทาแม่มันโอ้ยสามสิบสี่สิบโลพุ่นสุดยอดเออสุดยอดแล้วอาหารเช้าได้แล้วได้แล้วอาหารเช้าพอแล้ว ได้ปลาตัวใหญ่มานำน้องดาเด้อปลานี่ก็ได้ <coughs> คำคูณคำคูณได้ปลาใหญ่แล้วเบิ่งห่างมันพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
<laughs> อืมตัวใหญ่เลยพิมพ์
ไปนั่งอันนี้
มัน ปลาปลากิเลบ นี่เรียกว่าปลากิเลบนี่ กิดมันนั้นน้อยๆ
ไปนั่งอะไรใช้ห้องแกง
หรือว่าปลาขมันนี่ ปลาขมัน ก็ จากปลาขมันจากปลากินเล็บคือกันนั่นนี่ก็ยังบ่มั่นใจ มันใหญ่อีหลี มานำน้องดาเนาะพิมพ์เนาะ ใส่มองกับเอาพิมพ์ช่องเธอแล้วบ่ได้ปลาใหญ่ มาจัดมาพุ่นเมื่อคืนนี้แต่ละคนฝนตก
สบายดี
แดดอีหลียังสิ หาต้มปลาก่อนต้มปลากดกับ ปลา ปลากดขังหรือว่าปลาเคิงนั่นแหละ และชุนของนะปิง อยู่แถวๆนี้กินข้าวแถวๆนี้คักอยู่มันมี ต้นไม้ที่ยังบ่ได้ตายห่มและบ่อนเฮาอยู่น่ะ มันเกลี้ยงต้นไม้ตายเบิดและอากาศมันร้อนเมื่อวานนี้ก็ร้อน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่ เขื่อนเซละนอง เมืองนอง บางคนน่ะบ่เข้าใจน้ำเขื่อนนี่มันแม่น้ำใหญ่อีหลีหาใส่มองใส่เบ็ดคันถ้าได้มองหลายๆหรือว่าได้เบ็ด ก็ได้กินปลาคือคือเหยียบเบ็ดอีกแล้ว ทมิดว่าสิ แกงปลาปลาน้อย ลูกปลาเคิงเด้นี่ของแท้เด้ <laughs> หางแดงๆแล้วน้องดาวว่าสิต้มหัวบัก <laughs> หัวปลาหัวปลาใหญ่
ปลานี่ แม่น กินปลาใหญ่กินปลาน้อยหลายเทื่อแล้วปลาน้อยให้กินปลาใหญ่อีกต้นแล้วบ่ได้กินเฮาสิต้มหัวมันเนาะอันนี้ก็เฮ็ดแห้งเนาะ
แม่นต้มหัวปลานี่
ตากไว้แดดแห้งแดดแน่มื้อนี้
แดดแดด
ตากกะตอนแลงก็แห้ง
ได้ปลาใหญ่จักสิกินอะไรอีกพี่น้องคอมเมนต์มา
วานนี้ผัดบ่มีแนวสิกินกินหอย
แม่นวานนี้บ่มาอีหลี
ผัดมื้อนี้ ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน บ่ตัวโคตรใหญ่เลย
หนักเออ
<laughs>
ได้แปดโล
ได้
แปดโลค่ะ
คันถ้าค่านี่ได้หลายได้เงินนี่
แม่น
บ่ลองเฮ็ดชมเนาะจักแซ่บจักบ่เฮ็ดชมเฮ็ดนี่
แซ่บลูกคันผู้มัก แห้งแล้วแหละ
ล้างเรียบร้อยให้มันสะอาดเฮ็ดชิ้นแห้งไว ปลามันใหญ่จักเฮ็ดแนวใด กินก็กินบ่เบิดเมื่อคืนนี้ บ่มีอาหารจนสิตายกินแต่หอยโอ้บ่ได้ แต่มื้อนี้มื้อมานอยู่ ซ้ำฟานได้ปลาตัวนี้ใหญ่ซ้ำพานเลย ปลาข้าวมันปลาข้าวมัน ไข่นะเต็มท้องอยู่เลย ไข่ปลา กินไข่มันก็พอแล้ว แล้วสิต้มหัวอีกกินให้อิ่มๆโดนแล้วบ่ได้กินปลาต้มปลาต้มนี่มันจึงแซ่บ กินสิบคนบ่เบิดปลา ปลาบักใหญ่ปลาบักใหญ่ โอ้ อย่านะอย่านะ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ตอนตอนเช้ากับตอนแลงกลางเว็นน่ะอากาศมันร้อนแต่ตอนกลางคืนน่ะฝนตกแล้วอยู่นี่ อยู่บ้านเฮาน่ะฝนบ่ได้ตก บัดมาพี่น่ะฝนตก อันไคแน่อยู่บ้านเฮาหากินมีแต่ขี้เหือ บ่ได้เฮ็ดส้มเด้อพี่น้องเฮ็ดชิ้นแห้งไว้ กินข้าวบ่ทันมันฮ้อน แดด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 แต่เช้าแท้มื้อนี้ใครในแดดคันฝนตก ซีนน่ะบ่แห้งซ้ำอือใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย มันฮ้อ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 น ไผอยากเบิ่งคลิปเต็มๆไปเบิ่งเขาเบิ่งคลิปน้องนาเด้อ เขาบ่ได้ถ่ายซ้ำบ่อนกินข้าวแบ็คนะเบิด แบ็คโกโปนะเบิด แต่ละคนนะเมื่อยอยู่กินปลา ปลา ปลาแบบนี้มันเป็น ปลาน้ำมันลายกิน ก็เพราะเราบ่ต้องการกินมัน โอเค เออขอบใจขอบใจ
มาเจาะเอาไอ้
อืม ซีนปลามีแต่ซีนโตงามๆเฮ็ดแห้งไว้สบายกินข้าวอยู่เรือนตากแห้ง
นี่ ไอ เลื่อน
พอจนเหลือเนาะตอก เอาไว้บัดใด ปลามื้อนี้
แม่นตอนแรงน่าจะได้อีก
ตอนแลงอืม
ตอนแรงกับมื้ออื่น
มาเด้อไผอยากกินซีนแห้งปลา
ชิ้นปลาแห้ง
ซีนปลาแห้งซีนแห้งปลาจักสิว่าแนวใดมันจึงแซ่บ
ฮะ
เฮ็ดแนวใดก็ต้องมันแซ่บอยู่แล้ว
อาจารย์กี่ให้จันมา รอหลวง
ดอกลง
เด้อเด้อเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
นักเตอะแม่
แล้วเนี่ยดอกเจ๊เลยนะไอ้
เฮ้ย
ดอกเจ๊เลยจะชูเลย
เละไปแล้ว ไม่เอาเวีย
ดอกยินละเข้าเนี่ย
เดี๋ยว
ดอกยิน
ไกลเรายิน โตแล้ว
หลายอีหลี
ก้อย
ส่ำสิกินมาฮอดเรือนก็ได้
เอ้ย
กินข้าวเรียบร้อยแล้ว เฮ็ด เวียกเฮ็ดงานก็เรียบร้อยแล้วเฮ็ดชีนแห้งก็เรียบร้อยมีแต่พักผ่อนพี่น้อง น่ะได้เช้าแล้วว่าเป็นไข้นะ
บ่เศร้า
ยังบ่เช้าอยู่ก็ธรรมดาอยู่
ยังเจ็บ
เจ็บ อย่าพาอาบน้ำหลายเจ้าก็อาบน้ำตลอดตั้งแต่เช้านี่เพิ่นเล่นน้ำนะเก่งอีหลีพี่น้องหมู่บ้านนี่ก็คือการเล่นน้ำเป็นไข้ นี่ มัดเป
มันไปแล้ว
อืมมัดเปแล้วติดกัน สบายนั่งพักผ่อนอยู่นี่อากมันเย็นหลายนี่ แถวๆนี้ มีแต่ใบไม้ยังบ่ทันได้ตายบ่อนเราอยู่น่ะไม้ตายอากาศมันร้อนจักหน่อยน้องดาเพิ่นก็สิมาดอก ทำอิดว่าสิกินกินข้าวเรียบร้อยแล้ว ว่าสิได้เมื่อหรือว่ากลับบ้าน แต่น้องดาก็หายเจ็บแล้วบ่พิมพ์ก็ไข้ขึ้นหน่อยหนึง กินยามื้อเช้านี้ก็เม็ดหนึ่งบ่พิมพ์เพิ่นบ่อยากกินยาพี่น้องเอาให้ยาก็บ่กิน และตอนนี้ก็ไข้ขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้วแล้วจักหน่อยเฮาสิพูนไปลงหลุมพู้นแหละหากินสิไปขุดต่อต่อดินนี่แหละ ปีนี้นะบ่ได้กินจากเทื่อเลยสิลองกินปีนี้มันแซ่บมันได้ต่อต่อคุ้มหรือว่าต่อดินนี่ เพราะว่าแม่มันและลูกมันมันใหญ่เกือบสิฮอด ก้อยมือหรือว่านิ้วมือนี่แหละพี่น้องมันใหญ่อีหลีโอเค ไปพ้อกันคลิปต่อไปขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชม หลายๆคน ส่งกำลังใจหรือว่าส่งแรงใจให้ด้วยมาตลอด แล้วก็ให้เฮาเฮ็ดคลิปตลอด โอกาสหน้าพบใหม่พี่น้องโอเค